สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูการห่อฝรั่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ฝรั่งเราก็อายุ แปด เดือนกับอีก สิบ วันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เกือบ แปด เดือนครึ่งละ ตอนนี้นะครับ ช่วงที่เรากำลังห่อก็คือเป็นการห่อรอบที่สามนะครับ รอบแรกเราได้ประมาณ ร้อย สองร้อย ห่อเท่านั้นเองนะครับ ก็คือในช่วงอายุ หก เดือนปลายนะครับ เกือบ เจ็ด เดือนนะครับ ที่เราห่อพอช่วงอายุ เจ็ด เดือนครึ่งนะครับ เราก็ห่อไปรอบที่สอง รอบนั้นเนี่ยได้เกือบ สองพัน ห่อนะครับ รวมกับรอบแรกเข้าไปก็ได้ประมาณ สองพัน ห่อนะครับ ส่วนรอบนี้นะครับยังไม่รู้ว่าจะได้กี่ห่อนะครับ แต่ทำการห่ออยู่ในตอนนี้นะครับ คิดว่าก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็เยอะพอสมควร โดยรวมแล้วนะครับ อายุ แปด เดือนเนี่ย น่าจะห่อรวมๆก็คือประมาณ สามพัน ห่อได้นะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมีต้นที่มีปัญหาก็มีนะครับ ต้นที่มีปัญหาก็มีก็คือมันติดเชื้อไฟทอปธอร่านะครับ ไฟทอปธอร่าเนี่ยเป็น เรียก อีกอย่างหนึ่งก็คือโรครากเม็ดสาคูนะครับ เนี่ยผมก็ทำการปลูกซ่อมนะครับ ถอนทิ้งครับทั้งหมด สี่ร้อย กว่าต้นเนี่ยถอนทิ้งประมาณน่าจะประมาณ เกือบ ห้าสิบ ต้นนะครับ ก็รอดูอาการอีกประมาณ สิบ กว่าต้น รวมๆแล้วเนี่ย สี่ร้อย กว่าต้นมีปัญหาอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ต้นนะครับ ห้าสิบหกสิบ ต้นเนี่ยเพิ่งปลูกใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ ปลูกก็เริ่ม น่าจะถอดยอดขึ้นมาแล้วนะครับ แตกยอดขึ้นมาแล้วก็ทำการตัดด้วยนะครับ ตัวนี้ คือพอมันเริ่มติดเราก็ต้องตัดนะครับ ตัดกิ่งไปนะครับ เพื่อให้มันเร่งนะครับ เร่งแตกยอดออกมาใหม่นะครับ แตกยอดออกมาใหม่แล้วก็ไม่ให้มันสูงเกินไปนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ ถ้าเราตัดแบบนี้นะครับ มันจะเร่งแตกยอดออกมาใหม่เร็วมากนะครับ แบบนี้คือเร็วมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยให้ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมนบำรุงด้วยนะครับ แล้วก็ไม้นี่ก็คือต้องมัดนะครับ ตัวนี้คือต้องมัดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันโยกนะครับ ถ้ามันโยกมาเนี่ยรากมันมีโอกาสขาดนะครับ การห่อนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านดูก่อนนะครับ อ่ะ การห่อก็นี่เลยนะครับ ใช้ถุงห่อนะครับ ใช้ถุงหกคูณสิบสี่นะครับ ที่ห่อ ก็มัดเข้ากับกิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ ก่อนห่อก็ต้องบีบตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย เอาออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็ทำการห่อ ส่วนนี้นะครับ ถุงนะครับทำการตัดตัดอย่างนี้นะครับ ตัดอย่างนี้นะครับ ตัดขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าสองมุมนะครับตัดมุมนี้กับมุมนี้นะครับสาเหตุนะครับทำไมถึงต้องตัดแบบนี้ถ้าหากเราตัดแบบนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะเป็นช่องให้แมลงเข้าได้นะครับ มีโอกาสที่จะทำให้แมลงเข้าได้นะครับถ้าเราตัดแบบนี้โอกาสที่แมลงเข้าก็จะน้อยนะครับแล้วก็น้ำก็จะไหลดีด้วยนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับตัดแบบนี้นะครับแล้วก็มัดเข้ากับกิ่งเพื่อไม่ให้ขั้วมันหลุดนะครับเรามัดแบบนี้ จะดีมากนะครับ ส่วนการยิงนะครับการเย็บกระดาษนะครับ การเย็บกระดาษก็นี่เลยนะครับ พับกระดาษตัวนี้เป็นกระดาษกันฝนนะครับเป็นกระดาษกันฝน ตัวนี้คือมันจะไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับตัวนี้ สาเหตุที่เย็บแบบมิดชิดแบบนี้ นี่ครับ เย็บเข้าไปติดกับกิ่งเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เย็บกิ่งนะครับห่างออกจากกิ่งนิดหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้มันรูดเวลาเจอลมนะครับเวลาเจอลมมานะครับมันจะไม่รูดไม่ปลิวหนีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ เนี่ย เย็บไว้เพื่อไม่ให้แสงมันส่องเข้าได้นะครับพอลูกมันโตมากนะครับ มันมีโอกาสที่จะโดนแสงส่องเข้านะครับเราไปดูห่อเก่าๆที่เราห่อผ่านไป ก็พอสมควรแล้วนะครับสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง ทีนี้เห็นไหมครับถ้าลูกมันโตหน่อยนะครับ ถ้าลูกมันโตมันจะหนักลงไปนะครับทีนี้แสงก็จะเข้าไม่ได้แต่บางลูกเนี่ย ต่อให้มันโตมากแล้วก็กิ่งมันไม่หย่อนนะครับกิ่งถ้าเป็นกิ่งหลักๆนี่มันจะไม่หย่อนเลยมันจะส่องแบบนี้นะครับแสงก็อาจจะเข้าได้นะครับเพราะงั้นเราถึงได้เย็บตรงนี้นะครับ นี่คือการเย็บนะครับเย็บกระดาษเพื่อไม่ให้แสงเข้านะครับ รอบนี้คิดว่าได้หลายร้อยห่อแล้วนะครับเพราะว่าห่อมานี้ก็ประมาณ ครึ่งแปลงแล้วนะครับ เกือบครึ่งแปลงแล้วในช่วงนี้นะครับอายุฝรั่งก็แปดเดือนกับสิบวันนะครับ แปดเดือนกับสิบวัน ส่วนผมก็คงต้องทำการตัดแต่งกิ่งต่อนะครับตัดแต่งกิ่งเพราะมันเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ดูในคลิปต่อไปนะครับการตัดแต่งกิ่งฝรั่งนะครับ ในคลิปต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านครับ